มาแล้วจ้า รัฐบาลไทย แอดไต้ฟ้า คนไทบ้าน ฟ้าบันดาลทรัพย์ สวัสดีจ้า พี่น้องปองปายสุผู้สุคนต้อนรับเข้าสู่ช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์นะจ้าก็มาพ้อกับแอดมิน ในวันอาทิตย์ที่ 8 มิถุนายนนะจ้าแอดมินก็มีแนวทางดีๆตัวเด็กปังๆแนวทางที่เปิ้นให้เขาเนาะจ้าเอามาแบ่งปันพี่น้องได้เบิ่งกันอีกเช่นเคยพี่น้องสำหรับชุดนี้นอกจากก็จะเป็นแนวทางของคนไทบ้านนะพี่น้องเด้อต่อด้วยแนวทางฟ้าบันดาลทรัพย์เนาะจ้าตกท้ายด้วยแนวทางของแอดไต้ฟ้าพี่น้อง ก่อนสิไปรับชมรับฟังเนาะจ้าแอดมินก็ขอกำลังแฮงใจจ้าพี่น้องสู่ผู้สู่คนเนาะจ้าโดยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกิ้งแจ้งเตือนเนาะจ้าพี่น้องก็จะได้รับชมคลิปใหม่ๆกันเนาะจ้าส่วนแอดมินก็จะได้มีกำลังแฮงใจในการทำคลิปต่อไปด้วยการกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินจ้าพี่น้องสุผู้สุคนเด้อจ้า เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเฮาก็ไปรับชมแนวทางก็ได้พี่น้องเริ่มต้นกันที่แนวทางของคนไทบ้านกันก่อนเลยจ้าซึ่งผลงานงวดที่ผ่านมา 1 มิถุนายนเพิ่นก็ให้เขาเลขท้าย2ตัวล่างเนาะจ้านั่นก็คือ52พี่น้อง เฮาก็มาเบิ่งต่อกันที่ 16 มิถุนายน 2568 กันต่อเลยจ้าซึ่งคนไทบ้านก็ได้ปล่อยแนวทางมาให้แล้วเนาะจ้ะงวดนี้ที่เพิ่นให้ชุด3ตัวก็คือ 363 633 827 ต่อด้วยชุด2ตัว26 28 37 และ 87จ้ะ26 28 37 และ 87เด้อพี่น้องเด้อแนวทางของคนไทบ้านเนาะจ้ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแนวทางที่น่าติดตามเนาะจ้ะให้เข้างวดที่ผ่านมา2ตัวล่างนั่นก็คือ52พี่น้อง พี่น้องก็ลองตามต่อกันเบิ่งเด้อจ้า ไปเบิ่งแนวทางชุดต่อไปก็ได้จ้านั่นก็คือ แนวทางของฟ้าบันดาลทรัพย์เนาะจ้า ซึ่งผลงานงวดที่ผ่านมา1มิถุนายนเพิ่นก็ให้เข้าตัวเด่นแล้วก็2ตัวล่างเนาะจ้านั่นก็คือ52จ้าเอากลับมาเบิ่งต่อกันที่ 16 มิถุนายน 2568 กันต่อเด้อจ้าซึ่งเพิ่นก็ได้ปล่อยแนวทางมาให้แล้วพี่น้อง ซึ่งวันนี้เพิ่นก็เด่นไปที่6กับ0เด้อพี่น้องเด้อเด่น6กับ0หลัก6ก็ให้ไปที่63 69 16 76ต่อด้วยหลัก0ให้ไปที่05 08 40และ20จ้ะ05 08 40และ20จ้ะแนวทางของฟ้าบันดาลทรัพย์พี่น้องเด้อถือว่าเป็นอีกแนวทางที่น่าติดตามเช่นเดียวกันเนาะจ้ะให้ตัวเลขว่าหลายพี่น้องแคปไว้เบิ่งจดไว้เบิ่งกันเด้อจ้ะเอาไว้เทียบตัวเลขในการเลือกซื้อ lottery กันเด้อพี่น้องเด้อ ไปเบิ่งต่อกันที่แนวทางชุดสุดท้ายเนาะจ้ะนั่นก็คือแนวทางของ แอดไต้ฟ้าเนาะจ้ะ ผลงานงวดที่ผ่านมาก็หลุดเนาะจ้ะบ่เข้าเฮาก็มาเบิ่งต่อกันที่ 16 มิถุนายน 2568 กันต่อเลยจ้ะชุด2โตที่เพิ่นให้ก็คือ37 38 68 57และ58จ้ะ37 38 68 57และ58ได้พี่น้องเด้อรัฐบาลไทย@ไต้ฟ้าจ้าแคปให้เบิ่งจดให้เบิ่งกันนะจ้ะบ่ว่าสิเป็นแนวทางของคนไทบ้านซึ่งให้เขาเลขท้าย2ตัวล่าง52แล้วก็แนวทางของฟ้าบันดาลทรัพย์เนาะจ้ะก็ให้เขา2ตัวล่างเช่นเดียวกันเนาะจ้ะนั่นก็คือ52พี่น้อง แล้วก็แนวทางของ@ไต้ฟ้าแคปไปเบิ่งจดไปเบิ่งเอาไว้เทียบตัวเลขในการเลือกซื้อ lottery กันเด้อพี่น้องเด้อท้ายนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับรู้ข้อมูลอย่างมีสติและจ้ะเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเด้อจ้าทางช่องบ่สนับสนุนการพนันหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเด้อพี่น้องและแอดมินก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักนำเด้อจ้า การลงทุนมีความเสี่ยงสูงพี่น้องก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆเด้อจ้าซื้อตามกำลังทรัพย์ซื้อตามพื้นดวงของเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อจังจะถือแอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโชคดีเฮงๆปังๆมั่นๆกันทุกคนเด้อจ้าสำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอโตลาพี่น้องไปซ้ำนี้ก่อนเด้อจ้าเดี๋ยวจังกลับมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีจ้า